ลายต่อไปครับต้องโชว์พลังและความเร็ว ไปให้ถึง ปลายตาลเพื่อที่ไปเคาะระฆังอีกต้นเป็นไงอีกต้นมีลุ้นไหมใครถึงก่อนใครถึงก่อนแหมธงอยู่ยอดตาลนะครับสัญลักษณ์แห่งชัยชนะใครจะเคาะระฆังก่อนใครแหมเคาะเสร็จรีบๆระฆังอีกต้นหนึ่งลงมาเพราะแหมสาว โอ้โหคนนี้ลิงเรียกพี่ฮะ แหม ลงมาถึงก่อนได้รับชัยชนะ อีกคนหาระฆังเจอเปล่า ลงมาแล้วครับหลังจากเคาะระฆังเสร็จ ลงมาแบบกบ ก็ได้เห็นผู้ชนะของคู่นี้ ผ่านไปเรียกกันว่าการคู่ สัญญาณจากกรรมการดัง ทั้งคู่จะเริ่มปีนแล้วครับสังเกตอีกต้นหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างๆใครจะเคาะระฆังได้ก่อนใครจะเคาะระฆังได้ก่อน